มาคืนชุดค่ะทุกคน มาลามอีกแล้ว มาเองคืนเอง สบายใจ
วันก่อนถ่ายอ่ะ
มึงตอนนี้จ่ายไม่ได้เลย เย็นมาก โอ้ยอันนี้สวย อุ้ยอันนี้สวยแล้วอันนี้สวย
ได้ยง
หน้ายมเหรอ สวัสดี สวัสดี Valentine Rose
วิแรงมาก
Valentine Rose แกวันนี้ฉันอยากกินอีกอันหนึ่งด้วย
อะไร
ฉันอยากกิน Swensen's
น่าจะข้างล่าง
แมว คุณแม่เขายังไม่หลุดจากธีมตรุษจีนนะทุกคน แม็ก กำลังอยู่ในช่องของ AMISURAPA อยู่นะคะ
ตอนนี้หูไม่ค่อยได้ยิน
อ๋อหูอื้อ
หูอื้อมาก
เรา มึงแวะอันนี้ก่อน อุ้ยน่ารักมาก น่ารักมาก
อีกนาน
เออ แกรับปีไหนสรุป
ปีนี้แหละแต่ว่าเดือนอ่ะไม่แน่ใจว่าตุลาหรือ
น่ารักเหมือนกูเลย
เริ่ม
205 229นะทุกคน อยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ
มูดมันนี่หรอ
ฉันชอบดอกไม้ไงแม็ก
ที่สุด
นะคะแล้วอุ๊ย เราไปนั่งที่นั่งดีกว่า บินขึ้นมาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ติดโซ่ไว้
ฮะ ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่มี
เออ
แม็กเรียกน้องเร็ว <laughs> ไม่มีนะ ไม่มีโซ่
อุ๊ย ไม่มีโซ่ใช่ไหมแสดงว่า แต่โซ่มันอยากอยู่เอง เมื่อกี้มันพูด
พูดว่า
ตัวขาว
ฮะ อุ๊ย Oh my god เธอรู้เรื่องสุดๆอะ รู้เรื่องมาก รู้เรื่องมากเลยอะทำไมเธอรู้เรื่องขนาดนี้อะ ไอตัวนั้นดื้อเด้ เอ้ยดื้อ แม็กตัวนี้มันดื้อ โอ้ยน่ารักเกิน รู้เรื่องสุดๆ bye bye goodbye bye bye ไม่ทำ ไหน ไหนนี่ ลืมเลย
นั่งวินไปได้นะเพราะทุกคนก็มีหลายคนลงตรงเนี้ยแล้วก็นั่งวินไปพหล24มันก็ไม่รู้แต่ไม่รู้วินเท่าไหร่นะ
อ๋อ
อันนี้ถ่ายเหรอ เอาไฟไหม
ถ่ายคลิปวิดีโอใช่
ถ่าย vlog อ๋อถ่าย vlog
เปิดไฟให้นะ
ทำอะไรอ่ะ เรามากิน ที่สุกี้ตีน้อยกันเอ้ย
ระวังนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะลักกี้ นี่นะคะทุกคน กินที่ลักกี้สุกี้ หมูนุ่มมาก มีกุ้งแก้วด้วย เหมือน MK เลย
มีหลายร้านนะคะ
เรากินกันถึงตอน3 ทุ่มนะทุกคนตอนนี้มันประมาณ2 ทุ่ม นิดๆ เอ๊ะหนูสั่งเพิ่มไปแล้วนะยังไม่มาใช่ปะ
ยัง ยังนะ
ต้องถามพนักงาน
แมันดูน้ำมันลดไปอีกแล้วอะ พี่ครับ เพิ่มน้ำให้หนูหน่อย
ฉันอยากร้องคาราโอเกะ
พี่ใส่คาราโอเกะนะพี่ เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะถ้าว่างก็ดู
คะแนน
ทำ
คะแนนไม่เคยต่ำกว่า80อ่ะ
ลองทุกแนวเลยไหม
ใช่ไหมพี่ชอบคาราโอเกะใช่ปะ
เออชอบแต่ไม่ค่อย แบบ
ไม่ค่อยชวนใคร
ไทยบล็อกเหรอ เออน่ารักอ่ะ
ของผมเป็นเรียนเหมือน block course อะครับผมจากแบบเมื่อก่อนเนี้ย วิชาหนึ่งเรียน4 ชั่วโมงวันเสาร์ก็จะเรียนสองวิชา อาทิตย์ก็เรียนสองวิชา
ใช้เลยนะ
แต่พอปัจจุบันเนี้ยเขาเปลี่ยนใหม่
ใช้เลย ลิปหาย
หนึ่งวิชาผมเรียนพัฒนาหลักสูตรก็พัฒนาทั้งวันเลย เมื่อวานก็พัฒนาหลักสูตรเรียนไปเงี้ยหกครั้ง ครบหกครั้งปั๊บค่อยเรียนวิชาที่สอง มันเลยเป็น block course อย่างนั้นแทนก็เลยแบบ
เหมือนหลุดครั้งหนึ่งก็จะแบบเหมือนเก่ง
แต่ก็ยังดีที่ว่าอาจารย์เขาก็เรียนจบหนึ่งวิชาแล้วเขาก็สอบเลย อาจารย์เขาบอกก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องอะไร
คุณแม็ก
<laughs> จบจบไป
ง่วงนอนว่ะ
เคยไปฟังช่องหนึ่งเขาพูดว่าแบบ
ขอเชิญคุณลูกค้าบัตรคิว A226 ครับบัตรคิว A226 ติดต่อที่แคชเชียร์ครับ
ลุงไนท์รู้จักลุงไนท์ปะ ที่เขา cast เกมแล้วเล่าเรื่องสนุกสนุกอ่ะเขาบอกว่าเขามาเรียนมอรามแล้วเขาไปเจอเขาเรียนวิชาอะไรวะแบบปรัชญาหรืออะไรสักอย่างไม่รู้แล้วเปิดเข้าไปอ่ะห้องมันจะแบบเป็นห้องแบบร้อนๆอ่ะแล้วก็เหมือนแบบเจอแต่อาจารย์เจออาจารย์แบบ
อ๋อมันคล้ายๆชาบูแต่เป็นของ แฟชั่นไอแลนด์
เมื่อวานเราไป ซื้อสิ่งนี้ กับเพื่อนมา และนี่คือสิ่งที่เราไปทำมา 40 นาทีจ้ะ น่ารักแม่ดูเป็นน้องหมาป้าแก่